สวัสดีช่อง Mister Ken นะครับ ก็นี่กลับมาครับ Hardcore อี พี หนึ่งนะครับ มาก็ผมจะมาสร้างโลกกันเลยนะครับอ๋อผมลืมไปผมจะมาแบบตั้งเวลาเป็นวันด้วยนะครับว่า วันผมใช้ไปกี่วันนะครับ อืม มันเซตยังไงลืมอ่ะอ๋อตรงนี้ Virtual Day นะครับ ก็คือ ขึ้นวันที่ว่า จะเป็นวันไหน ผมจะได้วันไหนแบบไปกี่วันแล้วแบบนี้ครับมาเผื่อผมจะรอดกี่วันอะไรแบบนี้ครับ มารอโลกรอโหลดโลกครับ ผมผมทำคลิปถ้าไม่ผิดผมทำคลิป Minecraft Hardcore ไปแล้วนะครับ ก็นั่นก็คือแบบเออจะล้มเหลวนะครับ เพราะว่าผมโดนพวก monster ถ้าใครดูคลิปแล้วนะครับโดนไล่จัดค่ะเฮ้ย อ๋อเบอร์สวาน่ามา ตัดไม้ Day ศูนย์ ผมคิดว่าผมจะทำแบบ Day ศูนย์ จนถึง Day สิบนะหน้า อี พี แรกครับ ก็เป้าหมายนะ ก็หาหมู่บ้านเหมือนเดิม เพราะว่ามันแบบยังไงแบบ mission แรกๆครับสำหรับผมที่ผมเล่นมาตลอดนะครับแบบคือหาหมู่บ้านถ้าหาไม่สำเร็จก็แบบสร้างบ้านแล้วก็ค่อยหาแบบ อี พี แบบว่าวันต่อๆไปแบบถ้ามีอุปกรณ์พร้อมอะไรพร้อมแล้วครับ ก็จะ ก็จะแบบหาหมู่บ้านแบบนี้ครับ เดี๋ยวตัดโอ้อันหนึ่งก็คราฟไม้ เป็นแพงแล้วก็นี่จุดก็มาดาบวางแล้วก็พิกแอคโอเคไปกันต่ออืมเอาขนแกะเลยกันเพื่อแบบเพื่อเราเดินทางยาวเราไม่เจอแกะนะครับตัดไม้แล้วก็ตัดไม้ไปคร่าวๆเผื่อแบบผมได้สร้างอะไรแบบถิ่นฐานนี้เล็กๆเผื่อแบบไม้ไม่พออะไรแบบนี้นะครับคือผมจะปกติผมจะถ้าแบบต้นไม้อะผมจะตัดแบบสักแบบหลายๆต้นไว้ก่อนแบบมาเก็บมาเยอะๆเผื่อแบบผมได้ใช้เป็นแบบชาโคอะไรแบบนี้ครับก็ตัดแล้วโอเคไปกันต่อผมว่าจะโอ้เอามันดีโลไอตัวนิ่มนั่นแหละอืมจะไปตรงไหนดีตรงนั้นจะเป็นป่าอืมเป็นป่าโอ๊กอืม เก็บเสบียงไว้นิดนิดนิดหน่อย ผมว่าผมจะอืม ผมว่าจะไปทางนู้นนะครับ ตรงนี้ ว่ายน้ำไป ผมจะไม่เจอพวก ไอ้ดาวนะ โอเค ไปกันต่อ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเอาเกล็ดอาร์มาดิโลยังไงนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ อืม หินไหม ผมว่ายังไม่ต้อง ว่านะ ผมเดินเลาะๆตรงนี้ไปก่อน อืม ก็เอาเลยแล้วกันนิดๆหน่อยๆมา ผมว่าผมจะเอาสัก สาม แบบเผื่อคราฟอะไรอะแบบหลายก้อนหน่อย ประมาณนี้ โอเค ไปกันต่อ อืม หนทางยาวไกล อืม ตรงนี้ อืม ตรงนั้น เพนปะ ไม่น่าใช่ ผมว่าไม่ใช่ เดี๋ยวผมไปดูก่อน ใช่ไม่ใช่ ไม่น่า ก็ในที่นี้อาจจะเป็นเพนแบบเล็กๆนะ ผม โอ้ นี่ สีแดง เตียงสีแดงนะครับ ผมจะทำเป็นเตียงแดง คลาสสิก เฮ้ย แกะดำ โอ้ไหนแกะ จริงๆเตียงดำมันก็เท่ดีนะ สำหรับผมอะ โอเค เก็บไปเผื่อกันในแกะคนสีดำอะ ผมว่าหนทางยาวไกลว่ะ อ่ะ เมื่อกี้มันแหลกๆ โอ้ย แกะดำอีกแล้ว ขอบคุณนะแกะดำ ทำไมเจอบ่อยจัง แล้วก็แกะขาว อืม ตัวนั้นน่าจะเป็นเพน โอ้ ใช่เพน เพราะว่าโอกาสเจอหมู่บ้านมาแล้ว อุ้ย ผมเริ่มหิว อืม โอเค ทำ อุ้ย ก็หุง แล้วก็ระหว่างเราก็ตัดไม้ เพราะว่าเผื่อค่ำคืนนี้แบบ โหดร้ายเกินไป ผมก็ตัดมาไปเรื่อยๆเพราะผมอยากได้กิ่งไม้เพิ่มด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ อืมแต่ตอนนี้ต้นใหญ่นะจะ โอเคจะคร่าวๆอืมค่อย ไป ไป โอเคก็ นี่ตัดไม้ก็ได้นิดหน่อยแล้วนะครับก็ ผมจะ หุงอาหารนิดๆหน่อยๆอืมเอาเพิ่มกัน แกะมานี่เอาออกไม่เอา มานี่ เพื่อเป็นอาหารของฉันแล้วก็เพื่อเพิ่มประชากร ชาวบ้าน โอเคกินไว้ก่อนเลย ผมกระโดดขึ้นตรงนี้หน่อย ตอนนั้นเป็นภูเขาแล้วก็ โอเค เดี๋ยวเตรียมออกได้เลยออกเดินทางได้เลย โอเคเชื้อเพลิงใกล้หมดละ โอเคไป ไปกันต่อ ได้เวลาย้ายถิ่นฐานละ ที่ชั่วคราวตรงนี้ ได้เชื้อเพลิงโอ้น่าจะใกล้มืดละ เดี๋ยวข้าเตียงรอเลย ค่ำคืนอันแสนโหดร้ายกำลังจะมา กับโลกใบนี้ โอเค ต้องรีบไปต้องรีบไป รอจากตรงนี้ก่อน อืมอ๋อ ไปอมภูเขา โอ้โอเคนอนสิ อืม ยังนอนไม่ได้ ไปต่ออีกนิดนึง อุ้ยแกะดำ โอเคนอน แล้วก็ ฟี ฟี โอเคตื่น แกะดำ มานี่ ต้องการ ต้องการเตียงดำ โอเค ไปกันต่อนะ อืม นั่นเป็นภูเขา อืม ต้องทำเขา เฮ้ย สวามเหรอ อืม เอ๊ะ ฟักทอง ทาน ส่องกัน โอเค ปลอดภัย อืม เก็บ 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 เพื่อได้ทำ พลิกขวานใหม่ อันนี้ผมยังไม่สนใจตรงนี้กันนะ แต่ผมจะแบบ อาจจะเลาะๆไปนิดนึง แล้วก็ โอ้ อะไรครับเนี่ย อุ้ย เหล็ก เหล็ก โอเค เจอเหล็กตั้งแต่วัน วันที่หนึ่ง เก่งมาก เหล็กเยอะด้วยนะ เป็นการเจอต้นที่ดี ถ้าเจอเหล็ก การต้นที่ดี ก็ขวาน ก็ขวาน แอค ก็ขุดเหล็ก เย่ เฮ้ย ก็เยอะนะ มีข้างล่างอีกอันหนึ่ง นี่ โอเค แล้วก็เก็บถ่าน แต่ ผมว่าแถวเนี้ยอาจจะมีหมู่บ้านผมสัมผัสได้ สัมผัสได้ว่ามีหมู่บ้านอยู่แถวนี้ใกล้ๆ แต่รู้จะหาเจอหรือเปล่า ต้องหาเจอสิ เอาจะทางกันต่อ โอ้ สวาม ตอนนี้คนวะชวอมไม่มีหมู่บ้าน แล้วก็ฝันฝันว่าจะที่จะหาหมู่บ้านทันนี้ สองนาย อืมผมว่าเราจะเราจะเลาะเลาะ แถวนี้ไปครับ กระโดดกระโดด เออ อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับ อืม ผมว่าจะ ตามแม่น้ำไป เพื่อเจอโอ้ ผมว่าจะเผื่อ เจอเออ เผื่อเจอหมู่บ้านนะ ผมชอบแบบไบโอมเทนมากกว่ามันแบบขยายง่ายแบบขยายหมู่บ้านเวลาผม สร้างหมู่บ้านอะไรแบบนี้ครับ เวลาผมอยากขยายอ่ะเผื่อแบบ มันคลิปต่อไปแบบผมอยากขยายหมู่บ้านอะไรแบบนี้ครับ เป้าหมายคือสิบในสิบภายในสิบวันอ่ะสิบวันแรกผมจะหาหมู่บ้าน นี่โอเคนะทุกคนผมว่าโอ้ยก็โอ้ย เรียบร้อย เก็บเรือ ไป มาสำรวจกันว่าแถวนี้จะมีหมู่บ้านไหมนะทุกคน แต่ผมเคยเห็นแบบ ยังไง หมู่บ้านติดกับไบโอมจังเกิลอ่ะ ผมเคยเห็นอยู่ ผมเคยสร้างว่าผมเคย ตอนผมสร้างโลกอ่ะ ผมผมเคยเจอด้วย โอเค ไปกันต่อ เพราะว่าเนี่ยมันเล็กๆยังไงไม่รู้เนี่ย เพราะว่าไม่เจอนั่นเลย อืม ต้องมีหวังที่ อืม ผมต้องเดินไปเรื่อยๆ หนทางอีกยาวไกล ที่เจอหมู่บ้าน แล้วก็ใกล้จะมืดแล้วด้วย ผมว่าไม่เจอนะเลย อี อี พี แรกอะ อย่างน้อยก็เจอไบโอม ฉันก็เพื่อไปเก็บ เพื่อไปเก็บไอ้ไผ่นะครับ อืม เดี๋ยวนอนดีกว่า ผมว่าผมจะเดินเลาะป่าไปนะครับ เลาะป่านี้ไปเพื่อเจอ อืม ยังนอนไม่ได้ อืม โอเค นอนได้แล้ว เลาะป่าก่อนอันนี้วันที่สองละ เลาะป่าแสนโหดร้าย อืม ตอนนี้คือผมอยากค่อยอยากสู้กับพวกซอมบี้สเกลตันเท่าไหร่นะ เพราะแบบ เพื่อแบบเรายังเพื่อแบบ เราสู้ไม่ได้อะนะ กลัวสู้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวตายตั้งแต่ อี พี แรกๆเลย แล้วก็ แล้วก็เล่นต่อไม่ได้ เข้าใจใช่ไหมทุกคนแบบ กลัวตาย เนี่ยอันนี้มันเรามาทางเดิมนี่ ใช่ไหมทุกคน ใช่ปะ ใช่ปะทุกคน โอ้โหเจอแล้วหมู่บ้าน แล้วก็โอ้ เย่ quest สำเร็จแล้ว ฮิฮิ หมู่บ้านปุ๊บเป้ ฮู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  mission complete เตียงวางแล้วก็นี่ แล้วก็ ผมก็จะคราฟเตียงน้ำอยู่นะ ได้ไหนก็ได้ขนแกะมาแล้ว นี่ โอเค มาสำรวจหมู่บ้านกัน นี่บังเอิญเจอนะเนี่ย ทำไมเก่งจัง บังเอิญ เอ่อ มีม้าด้วย เดี๋ยวครับ ดูกล่องกัน เพื่อมีอะไรน่าสนใจ เออ โอ้ดี ขอหน่อยนะบีทรูท โอ้ไหนแลกบีทรูทเหรอ เดี๋ยวผมมาแลกนะ เอ้ย อะไรเนี่ย creeper เหรอ creeper จริงด้วย มายังไงก่อนเนี่ย ชาวบ้าน เดี๋ยวผมช่วย เฮ้ย ขอโทษด้วยนะคนชาวบ้าน ฟาร์มนายเสียหมด เฮ้ย เดี๋ยวผมซ่อมให้ ผมไม่ค่อยชอบพวก creeper เท่าไหร่ creeper ก็ไม่ค่อยชอบผมกัน เฮ้ย ผมซ่อมให้แล้วนะ แล้วก็บ้านนั้น เฮ้ย บ้านแบบใหม่เหรอ ผมไม่เคยเห็นเลย น่าจะอัปเดตใหม่ ไม่มีอะไร กล่อง เดี๋ยวสักวันผมจะเลี้ยงแมว เราต่อไปจากนี้แล้วกัน แต่ผมต้องไปบุกป้อมโจรสักสักวันต้องบุกป้อมโจรนี้ได้ ก็ไม่ตรงนั้นอ่าฮะ ไม่มี นี่ไม่มีอยู่แล้ว อันนี้ไง ขนมปัง อ่า ขนมปัง ไม่มี อ่า โอ้ ต้องกินข้าวแล้ว ไม่มี เดี๋ยวผมจะเลี้ยงม้าด้วย โอเคไม่มี แต่แต่ทำไมไม่ค่อยมีกล่องอะไรเลยเนี่ย เนี่ย โอเค ก็อย่างน้อยก็มี อืม เฮ้ย มีตรงนั้นด้วย ก็เริ่มหมดดี ฉันไม่ทำร้ายนาย ยังไม่ฉันไม่ทำร้ายนายหรอก โอเค ไปสำรวจข้างบน อ๋อ มีบ้านอีก โอ้ดี แครอทเหรอ ขอหน่อยนะ โอ้ น่าจะดีจัง นี่ด้วย เอ๊ะ อ๋อ ขอบคุณนาย นะ ขอบคุณ thank you ที่ให้ข้าวผม ไปดูบ้านนั้นกันนะ โอเค ไม่มี โอเค เอามีดรูปเพิ่มแล้วกัน โอเค มาปลูกบีทรูทขึ้นให้เขากัน โอเค ไปกัน เดี๋ยว ไม่ อี พี นี้ก็ อี พี หน้านะทุกคน ผมจะสร้างบ้าน โอ้ นายออกไปได้เหรอ อ่ะ เปิดประตูให้เราอะ โอเค มาบ้านแสนแสนสุขของเรา ตัดไม้ คาบนี้กัน จึ๊บ แต่ผมแต่ผมลืมเก็บต้นกล้าต้นนี้มา อะไรนะต้นต้นสวาน่า โอเคตัดไม้ ผมผมคิดว่าอาจจะแบบเป้าหมายสำเร็จอาจจะแบบ สักสามวันนะครับแบบ อาจจะกลับกลับมาทำใหม่ต่อ เล่นสามวัน อ๋อต้นเบิร์ด ผมว่าผมจะแบบตัดตัดไม้ไปก่อน แถวนี้ เคลียร์เคลียร์ต้นไม้แบบนี้ แต่ผมจะปลูกต้นไม้นี้ได้หน่อย แล้วก็ นะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมจะมาปิดคลิปกัน วันที่ที่สาม อืม ผมหรือว่าผมอาจจะแบบสร้างบ้านในถ้ำนี้ก็ได้นะทุกคน เออไอเดียดี โอเคผมจะเดินสำรวจ ผมจะเก็บพวก นี่ พวกอาหาร จะกัดตรงอาหารละ เฮ้มา อุ่นอาหารกัน อืม นี่ก่อนแล้วกัน แล้วก็เผาอันนี้ให้หมด ผมรอให้มืดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมมา เมื่อกี้ผมเข้านะโอ้ใกล้มืดแล้ว เฮ้ยชาวบ้านเด็ก แจ้งที่นอนเรา เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน นอน นอนไม่ได้อ่ายังนอนไม่ได้ ไม่ อ่านอนได้แล้ว อืม เก่งมากจ้ะหนู เดี๋ยวผม อืม ใช้อะไรอันนี้แล้วกัน โอ้ย Enderman ไม่ อ่า แกะ มามา แล้วก็ดาบก็หมดแล้ว เอาไมโฮที อย่าไปมองหน้ามัน โอเค ผมจะปิดคลิปแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไร ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ว่าผมไปเที่ยวไหนต่ออะไรยังไงนะครับ บายครับ เจอกันครับ